สวัสดีครับ ชาว RO ทั้งหลายนะครับ ผมมาจากกิลด์ H2O ของเซิร์ฟรีวิวของเรานะครับ ผมดีใจมากเลยที่เป็นพิธีกรหน้าไมค์ของ H2O ของเรานี้ ดีใจมากๆ จากใจจริง ภูมิใจจริงเข้ามาดูไฮไฟของเรานะครับ อะไรที่ล่วงเกินหรือกล่าวหาคนที่อยู่ในแล็กหรือกิลด์ที่อยู่ในแล็กของเรานะครับ กล่าวหาเป็นทางที่ไม่ดีต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์หัวกิลด์ของเรารองประธาน
H2O
แล้วก็ลูกกิลด์ที่น่ารัก
ไอ้หยอย
ก็วันนี้ก็มาสัมภาษณ์จริงๆนะครับ มาสัมภาษณ์พวกแบบ เกรียนๆนะครับ เพราะว่ามีคนเกรียนของเราอยู่ในร้านด้วย ประจำเซิร์ฟเลยก็ว่าได้ ทุกคนอาจจะรู้จักดีนะครับ มีนามว่า บาร์พูดดิ
เซียหนึ่ง
โอ้โหได้ยินไหมครับนี่แหละครับคนนี้แหละครับ
เซียหนึ่งจอมเกียน
<laughs> ไม่จอมโหดครับ จอมเกรียนครับ จอมเกรียนตามเซิร์ฟเราเลย วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวของลูกกิลด์ของเราแต่ละคนนะครับ ท่านใดที่แบบเราไม่ได้ไปแบบสัมภาษณ์หรือไม่ได้ไปแบบทำความรู้จักก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องขอโทษจริงก็ถ้าเกิดมีโอกาสหรือมาเจอกัน เราจะนำท่านออกแน่ครับ ครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักนะครับ แล้วก็ประวัติของกิลด์เรามาก่อน เมื่อก่อนเราเคยก่อตั้งกิลด์อะไรมานะ
System of the Dark
นั่นแหละครับ
โอ้ดาวควาย
of the Down System of the Down
System of the Down ครับ ก็กิลด์นี้ก่อตั้งมา ได้ก็นานแล้ว
เมื่อย
แล้วก็มีสมาชิกเฉพาะคนในร้านอย่างเดียวครับ
กิลด์นี้ ตั้งขึ้นมาเพราะว่า คนในกิลด์ชอบชื่อวงเว้ยมันเป็นชื่อวง
เออ
มันเป็นชื่อวงดนตรีวงหนึ่ง
อ๋อ
ลูกกิลด์ได้ตั้งขึ้นมา
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เลย มีชื่อขึ้นมาว่า System of the Down
ใช่
อืม
ใช่ครับ แต่นี้กิลด์นี้มันกิลด์เก่าเราก็ไม่อยากไปพูดถึงมันมากเพราะมันเป็น
มันไม่รุ่งครับเพราะว่าเรา
โอ้
มันไม่รุ่งนะครับเพราะว่าเรารักเมามากกว่า
โอ้ เออ
ใช่
แต่เราไม่เมารักนะ
อืม
ใช่ครับ แต่ว่าปัจจุบันของเราก็คือ H2O H2O ของเราครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักหัวกิลด์ของเรา เราไปดูภาพสวยๆของเราได้เลยครับ
เหนื่อยแต่ต้องยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าจะต้องมีคนที่รอเอาใจมาแลกหัวใจ ของฉันไป ไม่ทำร้ายแค่นี้ เท่าที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงง่ายจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความคิด
สวัสดีครับเรามาพบกันใหม่นะครับคือเมื่อกี้เราได้ดูภาพแล้วใช่ไหมครับ ดูภาพของเราที่เราไปเที่ยวทะเลในกลุ่ม H2O ของเรานะครับแล้ววันนี้บรรยากาศสวยครับมาตอนนี้นะครับเราจะพาให้รู้จักกับหัวกิวของเรานะครับ
ไม่ต้องยุ่งกับกูไอ้เหี้ย
หัวกิวของเรานั้นมีชื่อว่าคิว ทุกคนอยากพบอยากเห็นหน้าแล้วใช่ไหมครับที่เขาเล่นตัวแอดคอร์นะครับไปด้านนู้นเลยครับ
นี่นะครับคือหัวกิวของเรา
ใช่ครับ
ตีอึนครับหัวกิวอึน
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวนั่งต้องสัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์กูอีก เท่เนาะ
จัดเจงไง
อ่ะ ว่าไป
สวัสดีครับผมเกียวแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับแล้วทำไมพี่ต้องทำหน้าอย่างเงี้ยครับพี่ภูมิใจ
จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ไม่เอาอีกผมกิวเพิ่งกลับบ้านครับ
ครับ
หัวกิวอึนครับอึน
ต้องอยู่กับเราก่อนครับคือว่าผมกิวของเราภูมิใจลูกน้องของเราขนาดไหนบ้างครับ
ภูมิใจครับภูมิใจ
มองหน้ามันมองหน้ามันนะ
แล้ว
เอออึน
พี่คุยกับผม
ครับ
ไม่ใช่คุยกับคนดูตอนนี้ผมคุยกับพี่อยู่ครับ
ครับ ครับ
ทำไมอันนี้ทำไมพี่ออกทีวีทำไมพี่ต้องมาครับเลยครับที่คุยกับผมส่วนตัวพี่ด่า
เกสัตว์
แบบผมน่าเสียครับ
ครับ
ครับโอ้โหพี่ครับอย่างเดียวใช่ไหมครับ
แล้วไงต่อครับ
แล้วพี่ช่วยผมพูดด้วยดิครับ
ครับ มีอะไรถามก็ถามมาเลยครับ
ก็คือว่าตอนนี้กิลของคุณเลเวลอะไรครับ
อ๋อคิวเวล8ครับ
เลเวล8ครับมีความภูมิใจมากน้อยแค่ไหนครับ
มีความภูมิใจครับ
มากเลยเหรอครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ไม่อยากสัมภาษณ์อะไรมาก
ครับ
เพราะ อันนี้นะครับเพราะเราจะมีจัด meeting ครับ ปีใหม่ใช่ไหมไปเกาะช้าง
ใช่ครับ
คนที่อยากไปด้วยหรือว่า ไปเที่ยวกับเราเชิญได้นะครับ เพราะสมาชิก H2O ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับท่านอื่นนะครับ ตามมาเลยครับ
สมาชิก
สมาชิ
สมา
เฮ้ย
จูน
ตามเลยครับตามเลยครับ
จูนจูน
ไหลเลยครับอันนี้เราประธานของเราแล้วครับ
จูน
ท่านนี้นะครับไอ้ขี้ยาจำไว้ในหน้าเลยครับ
เฮ้ยมึงมาถ่ายอะไรวันนี้เฮีย
ไม่หล่อถ่ายไม่ได้ด้วยนะ
ไปวันทะลงทะเลนู่น
อันนี้ก็แนะนำตัวให้รู้จักก่อนไง
คิวไม่ได้แล้ว
มีอะไรจะคุยกับคนที่ดูมั้งครับ
แล้วรอใครจะดึง
ไอ้เหี้ยเอาไว้วันอื่น
วันนี้แหละเป็นเรื่องที่ดีแล้ว
น้องอื่นหนีนะถ่ายเหี้ยน้องอื่นน้องมาเดียวก่อน คิวนี้เว้ย
อะไรดีวะเดี๋ยวมึงยังให้หมดครบทุกคนเนี่ย หน้าใส่หน้าใส่หน้า
เหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์
คนนี้ครับเล่นไนท์ปาร์ค
มาถ่ายเหี้ยอะไรวันนี้ไอ้เหี้ย
เล่นไนท์ปาร์คนะครับจำไว้นะครับหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเมื่อก่อนเขาไว้ผมยาวนะ หล่อมากๆจริงๆแต่ตอนนี้ผมสั้นหน่อยครับ
เลย
ขอโทษทีไปทางนี้
จะเล่นแล็กไอ้สัตว์
ครับ
หลุดเลย
เดี๋ยวมาแนะนำรู้จักปีศาจฆาตกรนะครับ มองของเรา คนนี้ให้ดูหน้าซ้อนหน่อย หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับจำไว้นะครับปีศาจฆาตกรหน้าตาอย่างนี้รักใครชอบใครมาคุยกันในแล็กได้นะครับวันกิววอล ไว้
จบยัง
อันนี้ครับ วันนี้ครับมาทางนี้เลยครับ นี่ครับ
เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
คุณหนูก็ลองป้องนะครับ
โอ้
จำไว้เลยนะครับคนนี้ชื่อโต๊ดครับ จำไว้เลยคุณหนูป้องที่มีแฟนชื่ออะไรนะในแล็ก บอกทีบอกไม่ได้เป็นความลับโอเคไม่เป็นไรบาย นะครับวันนี้บุคคลสำคัญของเรา สำคัญสุดๆครับ
เกียนครับเกียน
ปิดหน้าไว้ปิดหน้าไว้นั่นแหละครับ เรา
สาย
เรามารู้จักแค่ผิวเผินธรรมดานะครับนี่ครับเสียหนึ่งนะครับจำไว้นะครับเขาเป็นอย่างนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยถ่าย
ไอ้หนึ่ง
เดี๋ยวซื้อเสื้อผ้ามาดิกูตีให้แล้ว แล้วเตี้ยนเดี๋ยวกูไม่ตีแล้วมึงจะรู้
เดี๋ยวกลับไปที่เดิมครับกลับไปที่นี่ของเราครับ เดิมๆของเราครับ
โจโจ
นะครับ อันนี้เราก็รู้จักกันพอแล้วนะครับ
แล้วชิโอดอสไปไหนครับ
อ้าว บุคคลสำคัญลืมมาอย่างนี้ครับนี่ชื่อร้อนของเรานะครับ คนนี้ครับจำไว้นะครับชื่อบาร์
ชิโอดอส
อยากพูดอะไรพูดเต็มที่เลย
ครับผมชิโอดอสครับ มาจาก อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อื่น
ซีรอสเป็นชื่อวง emo ของเราแต่คุณไม่ใช่
อืม
emo เหรอ ไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ใช่ emo เขามีแฟนชื่อโมครับก็เลยต้องแบบ emo ฟอร์ม
Yes
โอเคครับโอเคอ่ะส่วนผมนะครับ ไม่บอกชื่อว่ะเล่นพีท93 94นี่เป็นตัวอ่อนที่สุดในนี้แล้วครับก็เลยอยู่ไปวันๆไม่ทำอะไร อ่ะครับรู้จักกันพอแล้วนะครับสองคนนี้จำไว้นะครับ หรือไม่ก็จำผมไว้คนเดียวก็ได้เยอะ <laughs> หรือว่าจำผมไว้คนเดียวนะครับเล่นพีคผู้หญิงแต่ใจรักผู้หญิงครับจึงเล่นผู้หญิงเพราะชอบผู้หญิง อ่ะครับบ๊ายบายนะครับเจอกันโอกาสหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย